มาชม Ford Everest Wildtrak กันนะครับ รถคันนี้นะเราแต่งอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยฮะ รถคันนี้นะครับปกติเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะฮะอันนี้ wrap เป็นสีเทา แรปเตอร์นะครับเทาแลมโบนะฮะแล้วก็ wrap หลังคาสีดำนะครับสติ๊กเกอร์ที่ใช้ wrap เนี่ยเป็น สาม เอ็ม นะครับข้อดีของสติ๊กเกอร์ที่ wrap เนี่ยนะฮะนอกจากเปลี่ยนสีรถแล้วนะฮะ ยังช่วยรักษา สีเดิมของรถ ให้ให้ดูดูดีเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ นะครับ ช่วยป้องกันนะฮะขี้นกนะฮะตัวขี้นกนี่ตัวการทำลายสีรถเลยนะฮะ นะครับแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วน นะฮะ สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับก็ มันมีคุณสมคุณสมบัติพิเศษนะครับที่ช่วย เวลามีรอยเนี่ยนะฮะแล้วมันโดนความร้อนเนี่ยมันจะสามารถปรับสภาพให้เรียบได้ด้วยนะฮะโอ้โหถือว่า สุดยอดของสติ๊กเกอร์ตัว สาม เอ็ม นี้เลยนะครับกระจังหน้า ใหม่นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยของ Victor นะครับซึ่งใส่อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ลงมาด้วย นะแล้วก็เล่นสีแดงกับสีฟ้าเหมือนรถยนต์ค่ายหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงขอบกระจังตรงนี้นะฮะมีไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นขีดสามขีด นะครับไฟหน้า Matrix แอล อี ดี บนฝากระโปรงนะครับเป็น Wildtrak นะครับอักษรอะคริลิกนะครับสเกิร์ตด้านล่างนี้เป็นของ Victor นะฮะเห็นว่าโลโก้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อ แบบโป่งนี่นะฮะ สีดำเงา นะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับเปลี่ยนใหม่ นะครับเป็นของ Wake นะฮะแล้วก็รัดด้วยยาง Open Country นะครับ ของโตโยนะครับตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สอง หก ห้า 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 อาร์ ยี่สิบ นะครับแล้วก็เปลี่ยนจานเบรกใหม่นะครับโอ้โหเต็มล้อเลยไหมฮะ ตัวนี้นะครับเป็นพนาพานาเมล่านะครับ ยี่สิบ แซด นะครับขนาด สี่ร้อยสิบ มิลนะฮะ นะครับ ส่วนปั๊มเบรกนะครับตรงนี้มี ปั๊มเบรกหกปั๊มนะครับด้านหลังมีสี่ปั๊ม นะฮะ แล้วก็ รถคันนี้ทำการโหลดลงด้วยนะครับก็มีการเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับเป็นโช้คของ Profender นะครับ สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะครับปรับ strut ได้ด้วยนะครับปรับได้แปดระดับ นะฮะเปลี่ยนปีกนกนะฮะแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะฮะ นี่ นะฮะ โอเคแล้วด้านบนนี้ก็ wrap เป็นสีดำเงานะฮะ wrap แม้กระทั่งตัวราวหลังคาด้วยนะครับซึ่งปกติเป็นสีบรอนซ์เงิน นะครับทีนี้ไปดูล้อหลังกันบ้าง นี่นะฮะ ล้อหลังนะครับ ปั๊มเบรกนะครับ C-Pod นะครับโอเคด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังก็มีการใส่ชุดวิกเตอร์นะครับที่เป็นท่อคู่หลอก มีท่อคู่หลอกแล้วนะเดี๋ยวมีท่อคู่จริงให้ดูด้วยนะครับตัวนี้เป็นของวิกเตอร์นะครับแล้วก็ ท่อคู่ตัวนี้นะครับเป็นของ เอช เค เอช นะครับท่อคู่นี่ใส่เพื่ออะไรนะ มันเพิ่มแรงม้าได้ด้วยนะประมาณ สี่ถึงห้า แรงม้านะครับแล้วก็ ให้เสียงออกแนวสปอร์ตนะฮะ ไม่ดังมากเสียงนุ่มๆนะครับและนี่ก็คือ นะครับการแต่งรถที่โหลดเตี้ยนะครับ แนวสปอร์ตนะเท่มากๆเลย ทั้งหมดนี้เนี่ยมูลค่าการแต่งเนี่ย อันนี้ลูกค้าต้องจ่ายเองนะฮะ นะครับเพราะว่าหลายแสนอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอลาไปก่อนสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแต่งรถแบบนี้นะครับก็ทัก LINE นะครับหรือโทรมาคุยกันได้นะครับกับเซลล์จัมโบ้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ